ไมบางอันถึงเปิดแพ็กเกจอะไรอย่างงี้ไม่ได้ คือทุกคนจะเห็นว่า Love Potion เนี่ยมันจะค่อยๆแบบมี spoil มี teaser มีนิทาน มี motion มีกราฟิก มีอะไรแต่ละวันเนี่ย คือเราอะต้องการสร้าง story สร้าง
เรียกว่าอย่างนี้คือเหมือนเวลาเราเรียนคณิตศาสตร์แล้วกัน
อ่ะ
คณิตศาสตร์เนี่ยอยู่ดีอ่ะครูอ่ะจะแบบสอนทุกอย่างแบบปึ้งคาบเดียวก็ไม่ได้ต้องค่อยๆสอนแล้ว
ใช่
ทุกคนจะค่อยๆเข้าใจ
แล้วไอสิ่งพวกเนี้ยทุกคนมันจะไปจำได้เว้ย มันจะแบบมันจะค่อยๆซึมซับลงไปว่า
แล้วเดี๋ยวพอทุกคนดู motion อ่ะบางซีนถ้าใครดูแบบฟอร์ motion ดูบ่อยๆบางซีนจะเอ้ามันเคยอยู่ในอันนู้นนี่อันนี้ไปอยู่กับอันนู้นนี่
อ่ะ ใช่ ใช่ เออมันจะค่อยๆ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณเท่านี้ เฮ้ยไม่พอ
เขาบอก
คุณเรามีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ เราเซอร์ไพรส์เลยไหมช่อง Love พี่เซอร์ไพรส์ได้ยังอันนี้เซอร์ไพรส์ได้แล้ว
ได้เลย
โอเค อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ก่อนไปวันนี้
เฮ้ยผมขอปิดอันนี้เดี๋ยว
มา
ผมเมาส์ให้เรื่องเนี้ย
ทุกคนอันนี้นะคะ อ่ะ recap อีกรอบนึง น้ำหอมนะคะ น้ำหอมของ Love Potion นะคะ ทุกกลิ่น ใครที่ไม่อยากจุ่มน้ำหอม ใครที่ไม่ยกบล็อก ใครไม่จุ่มน้ำหอมไม่เป็นไร เรามีขายแยก ขายแยกก็คือจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลย นี่แพ็กเกจแบบนี้นะคะเผื่อคนไหนที่แบบว่า เฮ้ย ฉันไม่จุ่ม ฉันโตแล้ว ฉันอยากแบบ
เลือกกลิ่นของตัวเอง
ซื้อเลยเลือกกลิ่นเลย เพราะว่าบางคนก็ไม่อยากจุ่มนะ
ก็จะมี01ถึง07
ใช่01ถึง07ครบเลยแต่ว่าแบบ secret จะยังไม่มีขาย
Secret จะอยู่ในแค่กล่องจุ่มเท่านั้นแล้วก็ยังไม่มีใน
อ่ะใช่ ใช่
CJ นะครับมีแค่ในออนไลน์เท่านั้น
ใช่แล้วก็อันนี้นะคะเหมือนเดิมราคาเท่าเดิมเลย พวกเราไม่ได้เพิ่มราคาเลยนะคะ ถึงจะมีเป็นกล่องจุ่มถึงจะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ก็คือราคาเดิมเลย แล้วก็น้องเป็นเกรด perfume นะ ไม่ใช่เกรดแบบ EDP เกรด perfume คืออะไรพี่ตูน
คือความเข้มข้นสูงที่สุดของที่จะทำน้ำหอมได้ครับมันก็จะมีได้ความติดทนมากขึ้นอีก
ใช่ ใช่ก็
ก็คือฉีดน้อยหอมนาน
จริงๆพรุ่งนี้พวกพี่ต้องไปโรงงานน้ำหอมด้วย เดี๋ยวพวกพี่ถ่ายมาให้ทุกคนดูอัปเดตให้ดูจริงๆโรงงานน้ำหอมมีหลายที่มาก ก็พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะเป็นที่ญี่ปุ่น พรุ่งนี้จะไปดูโรงงานแล้วก็ innovation กันที่ญี่ปุ่น ถ้าได้ไปนะ คือตอนนี้ยังไม่ชัวร์ว่าบริษัทกำลังจะเป็นยังไง ขอแบบ ขอ
ยังไม่ได้จอง
ประชุมขอประชุมอะไรให้เสร็จก่อน อ่ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยมาให้ดูนะ ว่าแบบเฮ้ยโรงงานน้ำหอมเป็นยังไงบ้าง
กล่องจุ่มมีที่ CJ ไหมไม่มีครับ
อ่ะโอเค
ฝากกระจายด้วยนะ
ฝากกระจายอีกหนึ่งเรื่องก็คือน้ำหอมเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่ามาวันไหนขายวันไหน วันนี้ที่พวกพี่มา มาทำให้ทุกคนเห็นกันเฉยๆเนาะว่ามันแกะยังไงมันเปิดยังไง มันต่างยังไงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันเนี้ยก็คือแพ็กเกจใหม่ทุกชิ้นทุกอันเลย ราคาเท่าเดิม 159 บาท คือถ้าใครที่แบบอยากจุ่มอ่ะวันที่ 6 เท่านั้น เพราะว่าจ่มอ่ะมีแค่วันที่
2 ทุ่มุ่
6 เท่านั้น
ต้องบอกว่าตรงเวลาด้วย
ใช่ต้องตรงเวลา
ไม่ได้มีเยอะ
สำหรับจุ่มวันนี้นะ แค่วันที่ 6 ตอน2ทุ่มตรงเท่านั้น และวันอื่นๆจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้แล้ว
เอาละเอาละ
ส่วนใครที่แบบว่าพี่คะหนูไม่อยากจุ่มก็คือพวกแก
ซื้อแยกได้เลย
สามารถซื้อแยกได้เลย
แต่แค่ไม่มีโอกาสได้ Secret
ใช่ ส่วนจุ่มจะได้อะไรบ้างจุ่มเนี่ยจะมีรูปลับ secret แล้วก็จะมีการ์ดแบบนี้ให้ อ่ะอย่างนี้
ทาดาไปทำหนังสือไปอ่านสอบ
ทาดาใช่แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็คือจะเป็นตามกลิ่นน้ำหอมเลย อ่ะคุณพร้อมพบกับอีกเซอร์ไพรส์หนึ่งหรือยัง
เอาเดี๋ยวเอาเลยเรื่องนี้เดี๋ยวกูเมาส์ให้ดู
โอเคพร้อมนะ
เดี๋ยวกูเมาส์เดี๋ยวผมเมาส์ให้ฟังว่า
เฮ้ยช่องเลิฟคุณลงอย่างเนี้ย
พร้อม
คุณพร้อมลงแล้วใช่ปะ
พร้อมแล้ว
โอเคคุณลงเลย
หรือ
คุณลงเลย
โอเค
คุณลง
ได้
ขอให้ช่องเลิฟลงก่อน
ให้ช่องเลิฟคุณลงก่อนเลย
<laughs> ให้ช่องเลิฟลงก่อน
มาอีกหนึ่งสะพ้ายทุกคนฟังพร้อมกัน
เคลียร์นี่ก่อน
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
ฉีดไปโรงเรียนฉีดกลิ่นไหนดีคะพี่การแนะนำว่าให้ฉีดเบอร์01กับ05อันนี้คือ
กรีดดิกรีดมันออกมากรีดมันออกมากรีดเลยกรีดสิ
พี่แนะนำว่าถ้าใครที่อยากฉีดไปโรงเรียนตอนต้อนรับเปิดเทอมนะพี่เชียร์ว่าเบอร์1กับเบอร์5ซึ่งประชาชน
Secret แล้วก็ Secret ด้วย
ทุกคน ลงมติแล้ว เบอร์
น้องๆลงมติเดินหลังจากเดินถามสัมภาษณ์น้องๆหลายคน
ใช่ ใช่เบอร์1กับเบอร์5ส่วนเบอร์3จะเป็นความดูแพงจะเป็นความแบบผู้ดีผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นกลิ่นที่ดูแพงดูสุขุมดูเป็นบอสกลิ่นเบอร์03นะกลิ่นนี้ตามแพ็กเกจเลยแล้วก็ถ้าเบอร์6อ่ะสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่แบบผู้เหลียว
Look at me
Look at me พี่การ์ดเม็ดเยอะ <laughs> ก็พี่เข้ามาดูปุ๊บอะ Love Potion แม่งขึ้นแฮชแท็กอะไรรู้ป่ะ Love Potion เม็ดเยอะ
คิดดูดิทำจน TikTok ด่าพวกมึงอะ
ทำเป็น TikTok แม่งขึ้นแฮชแท็กอะโอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปพี่จะเม็ดน้อยลง
ลงหรือยังช่องเลิฟ
กำลังลงแล้วครับ
ช่องเลิฟจะลงเซอร์ไพรส์หรือยัง
นี่
มึงเม็ดอีกปะเนี่ย
เนี่ยมาเนี่ยมึงเม็ดอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เม็ดบอกลงพรุ่งนี้นะ
พร้อมกดพร้อมกด
<laughs> โอเคพี่รอช่องเลิฟลงเดี๋ยวพี่
07ล่ะคะนี่ 07 07อันนี้ครับ
จะเซอร์ไพรส์ ใช่07 อันนี้
วูดดี้วูดดี้วูดดี้
วูดดี้เป็นกลิ่นใหม่ ฉีดแล้วเพื่อนทักเลยค่ะใช้ของไหนใช้ของอุ้ยขอบคุณค่ะไหนทุกคนใครรอกดเบอร์ไหนบ้างเฮ้ยกลิ่นพี่กรณ์ ลืม กูว่าแล้วมันหายไปไหนหนึ่งกลิ่น เดี๋ยวพี่กรณ์งอนแล้วเนี่ย
ลืม พี่กรณ์ผมขอโทษครับ
นี่ทุกคนกลิ่นพี่กรณ์อยู่นี่ กลิ่นพี่กรณ์ก็คือแพ็กเกจแบบพี่กรณ์เลยนี่ ซึ่งทาดา นี่ใครที่แบบว่าจำกลิ่นน้ำหอมพี่กรณ์ได้จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะเห็นปะ
พี่กรณ์ยังอยู่
พี่กรณ์ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน
พี่กรณ์ยังอยู่
พี่กรณ์
ลืม 04
ตอนนี้พี่กรณ์ฮอตมากนะเพราะว่าไปทำอาหารแล้วทุกคนชอบมากอยากให้แบบไปทำอาหารให้กินกันอีก
ไปอีเวนต์ที่ฮอตก่อนอีก เดี๋ยวเอาอีก
ทุกคนดู อ่ะพี่ให้ดูข้างใน อันนี้คือเบอร์04นี่
04ก็มีแพ็กเกจของตัวเอง
แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะคะมินิมอล plain น่ารักน่ารักอ่ะประมาณนี้
กลิ่นพี่กรณ์ก็จะเป็นแบบว่าสะอาดสะอาด floral หน่อยๆแล้วก็จะมีความแบบว่าอาบน้ำทุกวันสดชื่นฉีดก่อนไปทำงาน
ใช่ ใช่กลิ่น พี่กรณ์เขาจะมีความแบบว่าหอมแบบสะอาดเหมือนแบบใครที่แบบเคยเป็นไหมเวลาอาบน้ำเสร็จอะเราชอบตัวเองที่แบบกลิ่นแบบดูสะอาด
การ์ดอาบเหรอ
ไม่อาบ
การ์ดฉีดเลย
<laughs> การฉีดเลย
คือการ์ดเวลาที่แบบตัวแบบเหม็นจืดบอกตัวมันเหม็นอะไรไม่รู้ว่าเอาน้ำหอมอัดแล้วไปเลย
ใช่ก็คือจะเป็นกลิ่นนี้จนแบบเหมือนหอมแบบเหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบแล้วก็สามารถฉีดได้ทุกวันเหมือนกันกลิ่นนี้
ตอนนี้ยังไม่มีใน CJ นะครับทุกวันเลยมีในออนไลน์อย่างเดียววันที่ 6
ใช่ ใช่ทุกคนขอหนึ่งคำชอบไหม จะได้ถึงไหม
ถึงไหม ถึงไหม
ทำถึงไหมไปเปลี่ยนแพ็กเกจมาให้ทุกอัน แบบเอาตรงๆเอาจริงๆคือเราจะได้แบบเก็บ feedback ไปไง ทำถึงโอเคพี่ดีใจแล้ว
เอาลงหรือยังอ๋อลงแล้ว
เรารู้สึกแบบว่า
ช่องเลิฟลงเซอร์ไพรส์แล้ว
รู้สึกสนุกไหมอยากลุ้นไหมคือเราก็แอบคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยพอทำเป็นจุ่มน้ำหอมอะจะมีคนอยากลุ้นเหมือนกันไหมแต่เราแค่รู้สึกว่าอยากให้คนได้สนุกอะแบบเฮ้ยไหนๆแล้วเราทำออกมาทั้งทีมาลุ้นกันดีกว่ากับเพื่อนมาลุ้นกันเลยเฮ้ยมาแล้วเหรอ
อืม
ลงแล้วค่ะ
มาและสะพ้ายก็คือ อ้าวซาวไปไหน ซาวยังหาย
ต้องใส่ขอใส่เฮ้ยแป๊บนึงขอเลือกเสียงก่อนขอเลือกเสียงก่อน
เซอร์ไพรส์คือ
ต้อนรับฮาโลวีน มา
นี่ขอใส่ซาวอย่างงี้
อยากให้ทำขวดใหญ่ค่ะ ขวดใหญ่มาปีหน้าทุกคนคือตอนนี้ที่พี่ยังเอาขวดใหญ่มาไม่ได้อะเพราะว่าไอ้น้ำอะน้ำข้างในใช่ปะเวลามันไปอยู่กับตัว packaging อะ คือเวลาเรา test compact กันอะมันจะค่อนข้างนานนิดนึง
อืม
มันมีการกัดวัสดุมันมีการแบบว่าใช้ไปสักพักนึงแล้ว
บางอันแบบว่าด้วยความที่มันมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่บางอันก็ระเหยบางอันก็แบบ
ใช่ ใช่
ใช้พอเริ่มใช้รอบแรกปุ๊บน้ำหอมระเหยออกหมดเลยก็มี
ใช่พี่ก็เลยแบบว่ายังไม่ได้เอาน้ำหอมอะ30 ml อะเอามาให้ทุกคนดูตอนนี้นะแต่ว่าถามว่ามีทำไว้บ้างไหมพี่อะทำใส่30 ml เอาไว้แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลัง test compact อยู่คำถามก็คือทำไมพี่อะถึงทำได้แต่แบบที่มันเป็นแพ็กเกจแบบ10 ml อะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่พอเป็น common mold เนาะเขาจะมีการ test compact มาค่อนข้างนานพี่เลยแบบอยากให้ลูกค้าชัวร์ดีกว่าว่าพอใช้ไปแล้วอะมันจะแบบไม่ระเหยออกมาหรืออะไรอย่างงี้อ่ะโอเคเจอยัง
อืม อืม
เอายัง มา
เฮ้ยซาว ซาวยังไงนะ
น้ำหอมออกไป เรามีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์1 2 3บัตรดำ ทุกคนฟังดีนะคะ99 บาท
เกินไปเกินไป
มาเราจะมาเล่า story ให้ฟังว่าคือตอนแรกอะจะไม่ได้ขาย99 บาทหรอก
story คือแย่มากแล้วแบบมีหลักฐานด้วย
แต่ว่า เอาเราขอหลักฐานหน่อยคือพี่อะไปจัดงานสวนสนุกมาเว้ยไปจัดงานตกหก <laughs> คือพี่การ์ดอะไปจัดงานสวนสนุกมาใช่ไหมก็คือไปจัดงานวัดมาที่
เออ การ์ด
คนดูโอเคคนดูหมื่นเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุก โอเคเปิดซาวยัง
ตกใจ
โอเคอ่ะเล่าให้ฟังต่อ คือทุกคนน่าจะเห็นคลิปที่พี่ไปดูหมอดูมาด้วยใช่ป่ะดูดวงด้วยใช่ป่ะแต่ว่าก่อนที่พี่จะไปดูดวงอ่ะคือพี่อ่ะไปเจอน้องคนนึงมาแต่จริงๆอ่ะเจอเด็กหลายคนมากที่เราไปงานวันนั้นกันอ่ะ
นี่ไม่ว่าประเด็นคือผมมานั่งอยู่ข้างการ์ด
ให้มาดูให้คนดู
ผมมานั่งอยู่ข้างการ์ดแล้วมีน้องคนหนึ่งอ่ะวิ่งเข้ามาหาแล้วก็บอกว่าพี่การ์ด ขอบัตร99ได้ไหมแล้วก็จะไปลดจะไปซื้อให้สาวอะไรสักอย่างเลยแหละ
จะซื้อไปให้แม่กับซื้อไปให้สาวจะซื้อคือเขาอะน้องอะจะซื้อบัตรดำกับ จะซื้อบัตรดำนั่นแหละไปให้แม่กับสาว
กูเครียดเลย
ทีนี้น้องก็แบบพี่ได้ไหมได้ไหมได้ไหมพี่ทีนี้กันก็แบบว่าคือเวลาจะลดราคาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราจะต้องปรึกษาบริษัทอ่ะเราก็เลยแบบโอเคก่อนจะ
ไม่คืออย่างนี้บริษัทเนี่ยคืออย่างนี้99คือขาดทุน
ใช่
บอกก่อนว่า99คือขาดทุนฉะนั้นมันทำไม่ได้
อ่ะ
ซึ่งการ์ดเนี่ยก็เอาอันเนี้ยส่งเข้าไปในกลุ่มที่มี
ผู้บริหารทีมทหารเยอะ
ทีมบริหารกันแล้วก็บอกว่า มีน้องคนนี้เข้ามาบอกการ์ดว่า99แล้วเสร็จปุ๊บก็ถามว่าขายได้ไหม
อ่ะ
ซึ่งทีมบัญชีเนี่ยก็เรามีทีมบัญชีอยู่ทีมบัญชีก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่ามันคือขาดทุนแล้ว
คือบริษัทอะถ้าเกิดว่าเราขายราคาขาดทุนใช่ไหมคะเวลาตัวเลขอะมันประเมินออกมานักลงทุนหรืออะไรเงี้ยมันจะดูแบบไม่ค่อยสวย
อ่ะเสร็จปุ๊บพอบอกว่าไม่ได้เสร็จปุ๊บมันก็เลยส่งฟุตอีกอักหนึ่งมาว่าแต่กูบอกน้องไปแล้วว่า99
แล้วก็ทีเนี้ยไปหาหมอโยมา
ไม่แล้ววันผมเล่าก่อนวันนั้นในกลุ่มไลน์เนี่ยไม่มีใครตอบการ์ดต่อสักคนเลยเสร็จปุ๊บไม่ใช่อีกวันหนึ่งวันเดิมเสร็จปุ๊บวันเดิมเนี่ยไปหาหมอโยหมอโยคือคนนี้
ทุกคนใครเห็นคลิปหมอโยแล้วบ้าง
หมอโยคือคนนี้
แล้วไม่ใช่
กูนี่ไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงเลย
ไม่ได้หาวันเดียวกันนะเว้ยหาคนละวันกับหมอโยด้วย
ไปแม่งทุกวันหมอโยเนี่ย
ไปโคราช4 วันไปหาหมอโย4 วัน
หมอโยคือคนนี้ที่คลิปที่10 กว่าล้านนี่หมอโยคือหมอดูคนนี้
เออ
มันเอาคลิปนี้ให้หมอโยดูเอาคลิปที่น้องไปขอ99ให้หมอโยดูแล้วก็ไปบอกว่าหมอโยคะคือหมอโยเนี่ยไปทำนายว่าฝนมันจะไม่ตกแต่กรมอุตุบอกว่าฝนตก
เมย์
อ่ะเสร็จปุ๊บ
ขอของจริงหน่อย
พอถึงวันจริงเนี่ย
อ่ะ
ฝนตรงเซฟวันอ่ะไม่ตก
อ่ะ
ใช่
แค่เซฟวันไม่ตกแต่รอบๆตกหมดเลย
ใช่
อ่ะเสร็จปุ๊บหมอโยแม่นเสร็จปุ๊บกัสก็เลยเอาคลิปที่เป็นเด็กไปขอ99 บาทเนี่ยไปให้หมอโยดู
กันก็ไปถามว่าหมอหนูขายได้ไหมราคาเนี้ยมันจะเป็นผลต่อในอนาคตหรือเปล่าหมอก็
แล้วประเด็นคือหมออะทำงี้ก่อนแบบหมายถึงว่าเขามียานอะไรของเขาสักอย่างเหมือนเขาเรียกอะไรแถวนั้นใช่ปะ
เสร็จปุ๊บเขาชี้หน้าเลยเฮ้ย ต้องลด
แล้วไม่พูดต้องลดเสร็จปุ๊บแล้วก็พูดต่อด้วยว่าลดแค่อันนี้อันเดียว
ใช่เฮ้ยไม่ได้โม้มีคลิป
เดี๋ยวมีพูด
มีหลักฐาน
ให้ดู
มึงลงกันวันไหนนะคลิปหมอโยอะ
ลงแล้ว
ลงแล้วเหรอ
อ๋อหมอโยอยู่ในคลิปแล้วใช่ปะ
อ๋อ ลงไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปดูคลิป
คือแย่มากการบริหารรอบนี้แต่ก็แบบ
อ่ะโอเค
มันก็อาจทำอะไรไม่ได้น้องมาขอ
เอาเป็นว่าที่มาที่ไปก็คือมีเด็กมีน้องคนนึงเดินมาแล้วก็เราก็ไปถามหมอดูแล้วก็ไปถามน้องอะไรเงี้ย
ไม่มึงตกลงกับน้องก่อนแล้วมึงแล้วทีมฝั่งที่แบบว่าบัญชีเขาไม่โอเคก็เลยไปเอาหมอดูแล้วพอหมอดูบอกว่าให้ต้องลดก็บอกว่าเนี่ยกูโตมากับคลิปที่หมอดู
เออพอแล้ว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 น้องเขาอยากเห็นแพ็กเกจข้างในเขาอยากรู้ว่าใช้ยังไงแล้ว
เอาเป็นว่าเหลือ99แล้วก็บริษัทขาดทุน
แล้วคือ นี่คือครั้งแรกนะทุกคนที่
ครั้งเดียว
99 บาท นี่คือครั้งแรกเลยนะอ่ะทุกคนดูนะ นี่คือเป็นแพ็กเกจใหม่นะคะทุกคน Magic บัตร PH นั่นเอง แล้วก็จะมาพร้อมนะคะ มาพร้อมกันกับนี่น้อง Magic Perfume เลยก็คือเป็นน้ำหอมด้วย น่ารักมาก
เฮ้ยมาเป็นแท่งเลยอ่ะ
นี่ทุกคนเป็นหม้อเวทมนต์แบบนี้น่ารักมาก
เขามายกบอก
อ่ะเสร็จปุ๊บนะ โอ้โห ไม่แค่เท่านั้นทุกคน เดี๋ยวขอเอาของจริงให้ดูก่อน ไม่ได้ลดคุณภาพ ไม่ได้ลดเกรดไม่ได้ลดอะไรเลย ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็ราคาดีมาก ใครอยากลองสามารถเปิดใจลองกันได้เลยนะคะ ทุกคนวันที่ 6 พร้อมกันนะคะ 99 ต้อนรับฮาโลวีนสุดๆอ่ะนี่ ให้ดูกล่องใกล้ๆนะคะ ทุกคนนี่
99 บาทบาทแบบไม่ต้องใช้โค้ดอะถ้ามึงใช้โค้ดก็ลดลงไปอีก
ใช่ อ่ะนี่จะเป็นแบบนี้นะคะปึ๊บอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูคือข้างในก็คือจะเป็นเหมือนเดิมเลย จะเป็นอย่างนี้
ผมจะลองปลอมเป็นบัญชีให้นะ
นี่หนูใช้อยู่ดีมาก อุ้ยขอบคุณค่ะ มารีวิวกันได้นะลูกนี่
บัญชีจะ เนี่ยวันนั้นบัญชีหัวเป็นเงี้ย
นี่ นี่นะ
หัวฟู
อ่ะเดี๋ยวพี่ใช้ให้ดู คือทุกคนน้องติดทนมาก น่ารักมาก แล้วก็นี่ เป็นอย่างนี้ 99 ถูกมาก เชื่อพี่ แล้วก็ลด วันที่ 6 นะ ทุกคนใครอยากกดบัตรดำนะคะ
สนุกใจ
มากดกันได้วันที่ 6 เหมือนกัน คือตอนแรกอะด้วยความที่พอเป็นฮาโลวีนใช่ไหมพี่พวกพี่อะอยากขายวันที่
นี่
31 แหละ แต่ไปดูดวงมาหมอโยบอกเชื่อลุง
ผมอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
นี่คือ
อันนี้เดจิต้าปะ
สภาพทีมบัญชีมึงเป็นอย่างเงี้ย
เออเอาหน้าคืนกำไรให้เด็กๆ อ่ะถือก่อนจะทาให้น้องดู น่ารักไหมมาทุกคนดูนะ ก็คือใช้ง่ายมากนะคะ คือจิ้มอย่างนี้เลยปึ๊บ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  คือน้องจะออกเป็นโทนแบบว่าสีชมพูนะคะ ใสๆ เป็นแบบนี้
ไลฟ์วันที่6ตอนไหนครับ 2 ทุ่มตรงครับ
นะแต่ว่าอันเนี้ยพี่การ์ดอะทาบัตรฝุ่นมาแล้วนิดนึง แล้วเราก็แต้มตรงนี้ลงไป อ่ะ อยากกดวันนี้ค่ะ ใช้ดีมาก ใช้ดีมาก อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะทุกคนดูนะ จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวถ้าใครที่ชอบให้แก้มมันดูเขินขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ แกก็ค่อยๆบิว อ่ะดูนะ แกค่อยๆบิวเพิ่มขึ้น
ใช้ดีมาก ช่องไหนคะที่ไลฟ์
ขอบคุณครับ ช่องนี้เลย
อ๋อช่องไหนที่ลงคลิปช่องเลิฟครับช่องที่เม็ดเม็ดอะช่องที่เม็ดเยอะ
อ๋อช่องเลิฟ ไอช่องที่เม็ดเยอะที่สุดอะไม่ใช่ช่องพี่นะ พี่ไม่เกี่ยวช่องเลิฟ
ช่องที่เม็ดเยอะไปดูก่อน
ดีไหมใครเคยใช้แล้วแบบมา spoil ได้นะเอ้ยไม่ใช่มา spoil มารีวิวได้นะคะ คือน่ารักมาก เห็นปะสีก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะโอเค สรุปวันนี้ก็คือจะมีน้องบัตรดำ99 บาท แล้วก็จะมีน้ำหอม 159 บาท Love Potion คือราคาย่อมเยามาก อยากให้ลองเปิดใจลองกัน แล้วก็เมื่อกี้มีคนบอกว่า พี่คะ น้องเลิฟเป็นไงบ้าง อ่ะพี่ซุงแจ้งแถลงการ
น้องเลิฟตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับใครที่ได้ไปก็
ใช่
ดีใจด้วยเก็บไว้เลยเพราะว่าไม่มีผลิตแล้ว
ใช่ ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าน้องเลิฟอ่ะ คือตอนแรกอ่ะ พวกพี่อ่ะทำออกมาใช่ไหมอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นใช่ปะให้หยิบให้การ์ดหน่อย ข้างบนนั้นครับ
เนี่ยต้องเก็บไว้ข้างบนด้วย
เพราะว่าไม่มีแล้ว เดี๋ยวทุกคนจะเสียใจกันไหมเนี่ย ไม่หรอก <laughs> ก็คือ อันนี้มีน้องเลิฟอยู่ปะเนี่ย เฮ้ย มีเหรอ อ้าว มีด้วย โอเค
โอเค
ก็คือน้องเลิฟอันเนี้ยก็คือพวกพี่อ่ะไม่ได้เอามาขายแล้ว ก็คือส่ง reject ไปหมดแล้ว เล่าให้ฟังก่อนว่าเพราะอะไร อย่างแรกเลยก็คือทุกคนจำได้ไหม วันแรกอ่ะที่พวกพี่อ่ะทำคลิปกันใช่ปะที่บอกว่ากล่องจุ่มน้องเลิฟใช่ปะทุกคนฟังดีๆนะ
กระเทยถูกใจมากค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ โอเคเล่าให้ฟังคือวันแรกอะที่พวกพี่ลงคลิปกันใช่ไหมแล้วก็เป็นกล่องแบบนี้ก็คือน้องเลิฟอะจะมาเป็นสีชมพูก่อนแล้วก็อีกสัปดาห์ต่อไปอะคือพวกพี่อะบอกกันไว้ว่าเดือนตุลาคมอะเดี๋ยวพวกพี่
น้องเสียใจกันเต็มเลย
พวกพี่อะไม่ฟังก่อนว่าเพราะอะไรฟังให้จบก่อนพี่ก็เสียใจเหมือนกันคือ
ฟังให้จบก่อนฟังให้จบก่อน
ลองย้อนไปดูนะวันแรกที่พวกพี่อะลงคลิปนี้กันใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บอะเราก็ขายกันซึ่งไอ้วันแรกอะที่เราขายอะคือมันมีสีชมพูอย่างเดียวแต่ว่าไอ้ประมาณ 1-2 สัปดาห์ต่อมาแผนที่พวกพี่วางกันไว้อะพวกพี่อะอยากได้สีชมพูให้ติดก่อนได้สีชมพูหมายความว่าก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบว่าเอาหูขาดอีก <laughs> ใครทำน้องเลิฟหูขาด
เฮ้ย
ใครแผลตัดใต้ปีก
เนี่ย
เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นน่ะ
ก็คือน้องเลิฟอะวันที่มาวันแรกอะน้องมีสีชมพูอย่างเดียวเพราะว่าน้องอะจะเป็นตัวที่สัญลักษณ์ของ Love Potion เพราะว่า Love Potion อะเราทำมา10 ปี10 ปีอะน้องจะมีแต่ความเป็นสีชมพูเราก็อยากได้น้องเลิฟอะให้มันติดก่อนก็คือทำเอาสีชมพูออกมาก่อนคำถามก็คือแล้วทำไมถึงพูดว่ากล่องจุ่มแล้วมันมีสีอื่นไหมมันมีสีอื่นสาบานเลย
มีอีกหลายสี
มันมีสีอื่นจริงๆไม่เชื่อถามคนที่นี่ได้เลยจริงๆมันมีสีอื่นด้วยแต่ว่าพวกพี่อะแค่ยังไม่เปิดตัวไอวันที่มาขายวันแรก
อ่ะ
คำถามก็คือทำไมเราอะถึงไม่เอาสีอื่นอะมาเปิดตัวขายในวันแรกคือด้วยความที่พวกเราอะก็คิดการตลาดอะไรกันเองใช่ไหมเราอยากให้มันแบบว่าสีเนี้ยให้มันติดก่อนแล้วตัวต่อๆไปอะเราจะค่อยๆได้
นี่
ก็คือค่อยๆแบบว่าเปิดตัวน้องทีละตัวทีละสีทีละสีเสร็จปุ๊บพอพี่อะลงไปปุ๊บใช่ไหม ไม่นานก็มีดราม่าเกิดขึ้น อ่ะทีมพวกพี่ก็ไปนั่งเช็คกันว่าโอเคน้องเลิฟก็โดนด่าน้องเลิฟก็ทุกคนก็บอกว่าน้องเลิฟแบบว่าไม่สวยเลยน้องเลิฟตัวแบบ
อยากได้หน้าเป็นแบบ
น้องเลิฟหน้าอ้วนแต่ตัวผอมอะไรอย่างเงี้ยพวกพี่ก็เลยแบบว่าอ่ะชิบหายแล้ว
พลาสติก
แล้ว
ชิบหายแล้ว
น้องเลิฟสีอื่นที่เราทำมาทำไงวะ พวกพี่ก็เลยคุยกันว่างั้นเรา reject ดีกว่า reject ก็คือหมายความว่าให้เขาอะให้โรงงานอะ stop ไว้หยุดไว้แล้วเราก็เลยไม่เอาน้องเลิฟอะล็อตเนี้ยมาขายอีกเลย
เสียใจอะไรคะตามไม่ทันเสียใจค่ะ
ใช่พวกพี่ก็เลยไม่ได้เอาน้องเลิฟมาขายอีกเลยก็คือเหตุผลก็คือเพราะว่าทุกพี่ไปดูเช็ค
อืม
feedback มาแล้วทุกคนบอกว่าแบบอยากให้น้องอ่ะมันดีกว่านี้450อยากให้พัฒนากว่านี้อยากให้หน้ามันเป็นไวนิลอยากให้น้องดูแข็งแรงกว่านี้ดูคงทนกว่านี้พวกพี่ก็เลยอ่ะโอเคงั้นทำตาม
อืม
feedback จากน้องๆที่คอมเมนต์กันมาดีกว่าด้วยความที่อ่ะอย่างพวกเนี้ยช่องเลิฟใช่ปะก็มีคนกดเยอะมากแล้วก็คอมเมนต์กันหลายคนมากพวกพี่ก็เลยอ่ะโอเคงั้นเราตกลงกันไว้ว่าอันเนี้ย reject ไปเลย stop ไปก่อนแล้วเราก็ไปพัฒนาตัว
stop ไปก่อน
product อื่นก็เลยออกมาเป็นน้ำหอมจุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยจุ่มส่วนน้องเลิฟก็คือใครที่มีรุ่นนี้อยู่อ่ะพี่จะบอกว่าเก็บไว้เลยนะน้องจะแบบเป็น limited แล้วน้องจะไม่มีแบบนี้แล้ว
เมื่อกี้บอกว่าหนูสั่งมาเก็บไว้โดยยังไม่แกะ
จริงเหรอก็นั่นแหละทุกคนก็น้องคือไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วขอแบบไปพัฒนาน้องก่อนให้แบบให้มันคุ้มกับที่ทุกคนจะได้รับไปละกันโอเคนี่
เดี๋ยวกลับมา